สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขรถ Benz W สองศูนย์สี่ นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทนะครับ รีโมทกดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับ แต่ปัญหาของรถคันนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ท ไม่มีเสียงดูดนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ แล้วก็สตาร์ทก็เงียบนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ ก็เป็นตัวล็อกคอพวงมาลัยนะครับ ผมได้ทำการถอดตัวล็อกคอพวงมาลัยของลูกค้าออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนล็อกคอตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนระบบให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มาบริการถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการประกอบรถแล้วก็เปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่ลงทะเบียนระบบต่างๆ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ กดล็อกกดเปิดนะครับ อ่า สตาร์ทครับ แต่กุญแจไฟหน้าปัด on ได้นะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเบนซ์นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปรีโมทกดได้ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ สตาร์ทเงียบนะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ